สวัสดีกำนาโคก น้ำท่วมข้าวรอบที่ 4 อันนี้ตอนแรกเพิ่นจะว่า ตอนแรกของพ่อลุงเพิ่นจะหว่านมื้อนี้ <laughs> เพิ่นไปหว่านทางใต้มาก่อน ทางพู้น ทางใต้พู้น 2-3 ไฮ่ทางใต้พู้น ของพ่อลุงอีกคนหนึ่ง หว่านเรียบร้อย ปั่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้พักเที่ยงมานี่ มากินข้าวเที่ยงนี่พอดี ฝนตกแฮงเติบ ชั่วโมงกว่า มันแบบว่าแฮงแบบแฮงอีหลีเด้ เบิ่งข้าวพ่อใหญ่กานต์บ่ มันกำลังแทงหน่อขาวๆขึ้นมานี่ เห็นบ่ กำลังแทงหน่อขาวๆขึ้นมา หลายเด้พี่น้องน่ะ หลายเด้ หลายเติบเด้นี่ นี่เห็นบ่ นี่ นี่ แม่นเบิดนะนี่ กำลังแทงหน่อขาวๆขึ้นมา น้ำท่วมรอบที่ 4 แล้ว อันนี้ปั่นรอบ 2 แล้วนี่ ปั่นรอบ 2 แต่ว่านาหม่องนี่นี่ น้ำท่วมรอบที่ 4 แล้ว แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ได้ย้านมันดอกไฮ่นี่ เพราะว่าพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดทางท่อน้ำทิ้งไว้แล้วเนาะ ใส่ท่อน้ำทิ้งไว้เบิดแล้ว แต่ว่าไฮ่นี่มันจะเป่งซ้าจักหน่อยหนึ่ง เบิ่งน้ำ เบิ่งน้ำพี่น้อง อุ้ย เสียดายน้ำเนาะ เบิ่งติล่ะ น้ำไหลนำทุ่งนำท่า เบิ่งติล่ะ ไหลนำทางมาพุ้น จากเทิงๆพุ้นมา หม่องงัวพุ้นมา พุ้น เทิงๆพุ้น กกไม้พุ้น ไหลนำทางมา เบิ่งติล่ะนี่ อู้ เสียดายน้ำเนาะ ถ้าข้าวยาวๆนี่พ่อใหญ่กานต์ก็จะตันไว้อยู่ ถ้าข้าวยาวๆนี่ตันไว้อยู่นี่ นี่น้ำมัน ข้าวมันบ่ยาวติล่ะ ข้าวกำลังเกิด เบิ่งติล่ะ เพิ่นไถรอบที่ 2 แล้วนี่ ไถรอบแรกมันแน่น เพิ่นว่ามันแน่น เพิ่นมาไถใหม่ ไถได้ 2 มื้อก็จะมาหว่านมื้อนี้เนี่ยนะ ฝนตกอีก <laughs> โอ้ บ่ได้หว่านง่ายละ จ่มกันบ่นี่ จ่มกันเด้อบาดนี่ จ่มบ่นกันบ่นี่ จ่มกันบ่นกัน แต่ว่าไฮ่นี่นี่ มันมีปัญหาว่าแถวนี้นี่ แถวนี้นี่ น้ำมันจะบ่ค่อยบกเท่าใด แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์จะกลนไปพุ้นละ กลนไปหาฮ่องน้ำพุ้นละ คันแท้เกือบขาดพุ้นเด้ ขนาดมีท่อระบายน้ำเด้ ขนาดมีท่อระบายน้ำ 4 นิ้วพุ้นเด้ 4 นิ้ว เป็นท่อน้ำทิ้งเด้ ท่อเฉพาะถ้าเป็นท่อน้ำล้นนี่ 6 นิ้วอยู่ ท่อน้ำล้นนี่ 6 นิ้ว เป็นนาดินทรายเนาะ เบิ่ง เห็นบ่ รอบที่ 4 นะนี่ อันนี้ข้าวงามเด้นี่ ข้าวไฮ่นี่นี่กำลัง โอ้ ชนิดที่ว่ากำลังแทงหน่อปะลิปะเลาะเลย แบบตะกี้เลยนั่นน่ะ นี่ หม่องนี้นี่ ต้องเป่งให้มันเบิดภายในคืนนี้ จะเบิดบ่แค่นั้นล่ะ ต้องให้น้ำมันบกคือภายในคืนนี้ จั่งซั้นข้าวเน่าเด้ จั่งซั้นข้าวเน่า ถ้าข้าวบ่เน่าก็เกิดส่วนน้อยล่ะ แต่ว่าไฮ่นี่ก็จะบกอยู่ ไฮ่นี่ คืนนี้ก็จะบกอยู่ สองไฮ่เทิงๆนี่บกอยู่ แต่ว่าหนักกับไฮ่นี่นี่ละเนี่ย <coughs> หนักปัญหาก็ไฮ่นี่นี่ ไฮ่นี่เนาะ ท่อน้ำทิ้งมัน 3 นิ้ว มันน้อย ระบายบ่ทันบัดนี้ 3 นิ้วหนึ่ง ระบายซ้า มีไฮ่นี่ไฮ่เดียวที่ใส่ท่อน้ำทิ้ง 3 นิ้วเนี่ย เป็นนาดินทราย จะเป่งออกเลยก็บ่ได้เด้ ถ้าเป็นนาดินเหนียวพ่อใหญ่กานต์บ่ใส่ท่อดอกนี่ ปล่อยน้ำออกโลด แบบนาปากทางอะ ให้มันโล่งไปเลย ข้าวมันจะเกิดดี โอ้ มันก็เสียหายอยู่เด้น้ำอะ น้ำมันหลาย มันก็โซกแฮงเบิ่งแต่ละนี่ มันเป็นหลุมบักใหญ่หนึ่งนะบัดนี้นี่ นี่เห็นบ่ นี่ เป็นมุ้งบักใหญ่หนึ่ง ตะกี้ตอนพ่อใหญ่กานต์เป่งน้ำมันบ่มีมุ้งเลยเด้ มันจะบ่มีมุ้งเลย แต่ว่าตอนนี้มุ้งใหญ่เด้อบัดนี้ น้ำมันหลายเนาะ ท่อ 4 นิ้วพี่น้อง อันนี้ก็จะลึกเด้อบัดนี้เนี่ย ปากท่อนี่ก็จะลึกเด้อ แฮ่งฝังลึกบัดนี้ เอ้า เฮ็ดได้ส่ำเฮ็ดได้นี่ล่ะ เกษตรกรชาวนา อย่าไปซีเรียส อย่าไปซีเรียสมัน บ่แม่นว่านอนบ่หลับ โอ้ย ตายละ ข้าวจังซั่นจังซี้ เอาเท่าที่มันเฮ็ดได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าเฮาก็พยายามเฮ็ดให้มันแล้ว เดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาเบิ่งอีกรอบหนึ่งก็ เฮาก็ค่อยอันนี้เอา เฮาก็ค่อยมาเก็บตกเอา หม่องไหนที่มันเป่งบ่บก เฮาก็มากลน กลน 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 เอาไหลากหาวิธี หาวิธี หาวิธีเฮ็ดเนาะ ให้มันได้กินข้าวกินน้ำ แต่ว่าอย่าไปซีเรียสเด้อ ถ้ามันซ้ำต้นได้ก็ซ้ำซะ ถ้ามันซ้ำเม็ดได้ก็ซ้ำไป เอาใจซอยสู่ผู้สู่คนเกษตรกรชาวนา เบิ่งพ่อใหญ่กานต์นี่เป็นหลักเลย พ่อใหญ่กานต์ท่วมรอบที่ 4 ละ ปั่นสองรอบแล้วนี่ รอบแรกมันยาวเติบแล้วพุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เขียวๆ น่ะ รอบแรกอะ รอบแรกมันยาวเติบแล้วเด้ ข้าวพ่อใหญ่กานต์น่ะ รอบที่ 2 ก็กำลังแทงตามดตาเขียดมา แตกตานกตาในมา ตานกตาหนูมา เอาอีกแล้ว ท่วมอีกแล้ว สี่รอบละ แต่ละรอบมันท่วม 3 มื้อ 4 มื้อพุ้นเด้อ 4 มื้อ 5 มื้อพุ้น อันนี้มันท่วมโดนนี่ 5 มื้อ 6 มื้อพุ้น ข้าวมันเลยเน่า ถ้ามันท่วมแบบ 3 มื้อแบบนาปากทางนี่มันก็ไคอยู่น่ะเนี่ย ตอนแรกมันมีปัญหาว่าพ่อใหญ่กานต์บ่ทันใส่ท่อน้ำทิ้ง ถ้ามันมีท่อน้ำทิ้งเร็ว ก็ข้าวก็จะเกิดดีอยู่ดอก แต่นี่ท่อน้ำทิ้งมันช้าเนาะ กว่ามันจะไปเฮ็ดตั้งแต่พุ้นนาห้วยมา มาฮอดนาปากทาง มาฮอดนานี่ก็ 6-7 มื้อ ข้าวเน่าพอดีพี่น้อง มันก็ต้องยอมตัดสินใจ ตัดใจเอาหั่นละ หม่องใดหม่องหนึ่ง เฮาเฮ็ดมันแล้วเนี่ย เฮาเฮ็ดมันแล้ว สองไฮ่นี่หนักอยู่ ไฮ่นี่กับไฮ่ทางใต้นี่ หนักอยู่ น่า 2 คืนหมดละ กว่าจะบกได้เนาะ ถ้าฝนบ่ตึมนะ ถ้าฝนตึมนี่คันแทขาดคักๆ ละ ถ้าฝนตึมนี่คันแทพ่อใหญ่กานต์ขาดคักๆ นี่ ขาดปึ๊ดเลยแล้ว ถ้าฝนนะ ถ้าฝนมาตึมนะ เพราะว่าท่อระบายน้ำมันน้อย ก็ 4 นิ้วอยู่เด้เนี่ย บ่แม่น 3 นิ้วเด้พี่น้องเนี่ย 4 นิ้วอยู่เด้เนี่ย ใส่ท่อ 3 นิ้ว 3 นิ้วอยู่ไสน้อ 3 นิ้วน่าจะอยู่พุ้นเฮ้อ ท่อทางพุ้นเฮ้อ 3 นิ้ว มันมี 3 นิ้วอยู่เส้นหนึ่ง อ๋อ 3 นิ้วอยู่เทิงๆ ไฮ่เทิงๆ เส้นหนึ่ง กับอยู่ไฮ่พุ้นเส้นหนึ่งบ่ฮะ ถ้าจำบ่ผิด นอกนั้นเป็น 4 นิ้วเบิด 4 นิ้วเบิด เบิ่งติล่ะ เอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาไข่ไห้เนาะ เบิ่งติล่ะ เอ้ย ท่วมเป๋เป็ดเลย เอ้ย ท่วมโพดท่วมโพ อันนี้ก็จะได้ เพิ่นก็จะหว่านคือกันนั่นเนี่ย จักสิได้หว่านตอนไหนแล้วบัดนี้ แต่ว่าซุมนี่เพิ่นขยันพี่น้อง ซุมพ่อลุงนี่เพิ่นขยัน พ่อลุงแม่ป้าเนี่ย เพิ่นว่าถ้ามันอันนี้บ่ได้ก็จะตกกล้าดำเอาหั่นล่ะ ก็หาวิธีเฮ็ดคือกันเนาะ ตอนแรกมันแห้งพอดีก็ปั่นเลย ปั่นพอดีเลยนั่นน่ะ เบิ่งน้ำติล่ะ เอ้ย น้ำ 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 หม่องใดก็เพิ่นว่าฝนบ่ตกเลยนะ เอิ้นไปเด้อพี่น้องเด้อ เอิ้นไปเด้อนี่ โอ้ วัยรุ่น วัยรุ่น มึงมาเบิ่งน้ำทะเลบ่ โอ้ <laughs> เบิ่งติล่ะ น้ำ เอ๊ะ หายิงนกยิงหนู น้ำเป๋เป็ดเบิดเนาะ ไฮ่หนองพ่อใหญ่กานต์น้ำน่าจะล้นเพิ่มๆ แล้วล่ะ ตอนแรกพ่อใหญ่กานต์มื้อนี้ว่าจะตัดคันแทอย่างเดียวนะนี่ โอ้ กลับกลายมาว่าต้องมาเบิ่งคันแท ต้องมากลนคันแท อัดคันแท เปิดคันแท ปิดคันแทอยู่นี่ละ เดี๋ยวลองเบิ่งไฮ่ใต้เนาะ ที่มันเฮ็ดยากเพราะว่ามันเป็นนาดินทราย นาดินทรายพ่อใหญ่กานต์เอาคันแทใหญ่เด้ คันแทใหญ่เติบอยู่ คันแทใหญ่ แต่ว่าอย่าให้มันได้ขาด ถ้ามันขาดมานี่ มันเอาบ่อยู่เด้ แมคโครอย่างเดียวเด้พี่น้องเด้อ เบิ่งแต่ละคันแทเนี่ยท่วมหัวพุ้น นี่คันแทท่วมหัวพุ้นเด้เนี่ย เห็นบ่ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว คันแท ตัดหญ้าเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะ ตั้งแต่มื้อเช้าพุ้นละ ตั้งแต่เมื่อวานน่ะ เอาคันแทนี่ นี่ที่จริงมาเข้ามันจะต้องยาวส่ำนี่ล่ะ เข้ามันต้องยาวส่ำนี่ล่ะ แต่ว่ามันยาวบ่ได้นี่ละ เข้ามันเน่า หม่องนี่น้ำมันบ่ขังนี่ น้ำหงเอาเจาะเอาแจะซื่อ เบิ่งหม่องที่น้ำมันหงเข้าก็กำลังเกิดนี่ พ่อใหญ่กานต์หว่านไปแล้ว เข้ากำลังเกิด ไฮ่นี่แฮ่งท่อน้ำล้นแฮ่งล้นยากเด้พี่น้อง ไฮ่เนี่ยล้นยากเพราะว่ามันกลนไว้แล้วเด้ทางพุ้นน่ะ ที่พ่อใหญ่กานต์มาตัดหญ้าคันแทมาตอนเช้านั่น เฮ็ดไว้แล้ว แต่ว่ามัน โอ้ย จักสิว่าจั่งใดเนาะ เดี๋ยวหาหม่องจอดรถก่อนเนาะ นี่เพิ่นหว่านมื้อเช้านี่ อันนี้หว่านมื้อเช้า ก็ถือว่าโอเคอยู่ดอก เพราะว่าเป่งน้ำบกก็โอเคอยู่ดอกเด้ แต่ว่าถ้าเพิ่นหว่านข้าวดิบ นี่เพิ่นหว่านข้าวดิบ คือข้าวบ่ได้แช่ ก็บ่ซีเรียสเด้ ถ้าข้าวบ่ได้แช่นี่ ถ้าฝนตกแบบนี้เอาไว้สักคืนสองคืนก็ได้นี่ ข้าวบ่เน่าพี่น้อง ข้าวบ่เน่านี่ เห็นบ่เนี่ย นี่ข้าวบ่เน่าดอกนี่ เอาไว้สักคืนหนึ่งก็ได้ เพื่อให้ดินมัน หน้าดินมันเปื่อย ให้ดินมันยุบลงเนาะ ให้ดินมันยุบลงแล้ว มันก็จะเกิดดีพร้อมแล้ว แต่ว่าต้องเป่งเด้ มื้ออื่นก็มาเป่ง มื้ออื่นเฮาค่อยมาเป่งจังซี่นะ เป่งน้ำออกเบิดเลย เป่งออกให้เบิดหมดเลย เป่งออกให้เบิดเลย ถ้าเฮาบ่เป่งออกก็ยังว่าเด้อ เป่งออกให้มันเบิดเลย เบิ่งวิถีชีวิตเกษตรกรเฮ็ดยากนายากปานใดพี่น้องเอ้ย ราคาข้าวก็ถูกลง ถูกลงเนาะ ฟังเสียงน้ำติล่ะ พุ้นน่ะ มันก็โล่นอยู่เด้นั่น พุ้นน่ะ โล่นไปพุ้นน่ะ บึ้มๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ไฮ่เทิงๆ นี่เนาะ แต่ว่าไฮ่นี่ ไฮ่หนองจนน้ำเต็มแล้ว น้ำเต็มละ บ่นะ น้ำเต็มแล้ว แต่ว่าน่าจะล้นแล้วล่ะเนี่ย เบิ่งแล้วน่าจะล้นแล้วล่ะ พ่อใหญ่กานต์ต้องอัดกระสอบมาลงอีกนี่ ตันน้ำไว้ ไฮ่นี่ตันน้ำได้ เอาไว้ดำเอา ถ้าจะเฮ็ดก็ดำซ้ำเอา แล้วข้าวมันใหญ่แล้วไฮ่หนอง อันนี้หว่านก่อนหมู่ ข้าวถ้าไผหว่านก่อนหมู่ หว่านรุ่นนี้นี่ เห็นบ่ หว่านรุ่นนี้นี่โอเคเลย แบบไฮ่ฝายนี่ แบบรุ่นนี้นี่โอเคเลย ตันน้ำไว้ได้อย่างเดียว เห็นบ่ เพิ่นซ้ำเรียบร้อยละ เพิ่นถอนกล้า ถอนเอาข้าวไปซ้ำ นี่ แบบนี้นี่ตันน้ำไว้ได้อย่างเดียวสบายเลยนี่ น้ำล้นแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ปลาก็จะขึ้นเด้อบ่เนี่ย นี่พ่อใหญ่กานต์ตันน้ำไว้ เบิ่งจั่งใด อู้ ปลาก็กำลังขึ้น ปลาซิวก็กำลังขึ้น ปลาซิว ปลาค่อน้อย ปลาซิว ปลาค่อน้อย ปลาดุกกำลังขึ้น เบิ่งในกล้องอาจจะบ่ค่อยเห็นเนาะ แต่ว่าพ่อใหญ่กานต์เบิ่งโดยสายตาแล้วมันกำลังขึ้น อ๋อ น้ำมันมาแฮง ปล่อยมันไว้ส่ำนี้ซะก่อน ปล่อยไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะ เดี๋ยวมื้ออื่นเฮาก็ค่อยมาตันน้ำไว้ มาตันด้านข้าง เอากระสอบมาใส่อีกสักสี่ห้ากระสอบหนึ่งไว้ด้านข้าง โปะด้านข้างไปนำ แล้วก็ป้องกันดินมันทลายลง ฟังเสียงปลามันขึ้นมา มันจะดังปลุบปลุบ แสดงว่าเป็นปลาใหญ่เติบอยู่เด้ นี่ ปลาน้อยๆ ก็มีพุ้น นี่ ปลาน้อยๆ ก็มี ลูกปลา ปลาค่อก็วางไข่เด้อพี่น้องนี่ เบิ่งหม่องทางพุ้นติล่ะเนี่ย น้ำมันล้นคันแทลงมาเนี่ย น้ำล้นคันแทลงมา พ่อใหญ่กานต์ตัดมาตอนเช้านี่ละเนี่ย เดี๋ยวก็จะตัดนี่ละเนี่ย ตอนแรกมันดินน้ำมันบ่มีเนาะ พ่อใหญ่กานต์ว่าจะเริ่มตัดนี่ ไปหั่น ไปพุ้นแล้วเนาะ ตัดไปพุ้นละ มันฮก ตัดบ่ให้มันอันนี้ พอบ่ได้มันฮก ให้มันงามตาไปนำ มันงามตาไปนำ แต่ว่าข้าวได้สัก 2 เดือน ถ้าไผมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยได้เด้อ ใส่ปุ๋ยได้ เพราะว่าเป็นนาปีเนาะ ถ้าเฮาใส่เร็วมันก็เปลืองปุ๋ย ถ้าเฮาไปใส่ช่วงเดือนกรกฎา กรกฎา แม่นบ่ เมษา พฤษภา มิถุนา มิถุนา กรกฎา กรกฎา สิงหานี่น้ำมันหลาย ถ้าเฮาไปหว่านช่วงพุ้นก็เบิ่งจังหวะดีๆ เด้อ เพราะว่าย้านฝนมาพายุเข้าจังซี่นี่ มันจะหว่านปุ๋ยถิ่มซื่อๆ ดูช่วงจังหวะเวลาให้มันเหมาะสม แล้วก็ใส่ปุ๋ยให้มันเพียงพอ รับรองได้ข้าวหลาย รับรองได้ข้าวหลาย ไฮ่นี่เฉพาะไฮ่เดียวนี่ก็ได้ ขายก็ได้เงินจะเป็นเกือบ 20,000 นะพี่น้องนี่ ไฮ่นี่ไฮ่เดียวนี่ หมื่นกว่าพุ้น เกือบ 20,000 นะ ตีเนาะๆ ไป 20,000 แล้วกันนะ ไฮ่นี่ไฮ่เดียวก็คุ้มละ เฮ็ดนา ถ้าว่าถ้าข้าวราคาแบบปีกายเด้อ แต่ว่าถ้าข้าวราคา 5-6 พันนี่ เบิดทุ่งนี่ก็บ่คุ้ม <laughs> เบิดทุ่งนี่ก็บ่คุ้มเด้ แม่นบ่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์เฮ็ดงานก่อน พ่อใหญ่กานต์ไปหูดใบไผ่มา ใบไผ่บาดมือได้เลือดแล้วล่ะ ได้อันนี้แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย ได้น้ำแดงแล้วล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ